De ma part, la Thaïlande. <t 'en> Chiang Mai, Chiang Rai. Chiang <t 'en> Mai, Chiang Rai. Phuket. Oui. Le triangle d'or. Ah, Vous ne connaissez pas le triangle <t 'en> d'or <t> en Thaïlande. Chiang Mai. Vous êtes tout seul aujourd'hui Oui. Il y non, oui. non j'aime pas malade et on haine. J'ai honte olives. C'est noir là. Oui. C'est les, oui. les arbres. Oui, oui. Il est en masse. Oui. Ah oui, il pas malade. Je pas. Non non, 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 Vous, vous aimez les cato, monsieur. Merci. C'est ça. ça. <laughs>

ดีค่ะหลงชื่อเดี๋ยวลูกค้าเดี๋ยวแม่ยค้าไปนะคะหลงชื่อหลงชื่อ

บิเซกลวกทอดเหลืองระยะสุดท้ายจะเสียบไหมพอดดีเลยจ้ะ ไม่ได้โกโก้ร้อนกับเพื่อนเลยจ้ะแล้วทำให้นางก่อนนางมีลูกค้านางลูกค้าเข้าจ้ะค่ะยังไงก็เลยยังไม่เอาไปให้เพราะว่าถ้าจะเอาไปให้แล้วลิกกี้เขาก็ยังไม่ได้ดื่มเดี๋ยวมันจะหายร้อนก่อนะจ้ะแล้วทำไปให้สดๆนี่ทำไปให้สดๆเพะนะทำไปให้ร้อนๆจ้ะ

ยายเดินเข้ามาหายายใหม่ด้วยตั้งใจจะบอกกล่าวเล่าเหตุผลว่ายายนั้นจะขอลาไปพักตนที่แห่งหน,นี้ยายได้เลือกเองคุณยายมาลาเพื่อที่จะไปอยู่บ้านพักคนชราจ้า you. <laughs> เอาเคี้ยให้คุณยายเป็น้วจายพี่นอาา้องจ๋าไม่เป็นไรยางไหนด่แบงนี้ก็พอแล้วะชื่นใจพี่นอาา้องจ๋าฝนตกน้อา,ากาศหนาวด้วยจ้ะเจ้ส,สคีดกันจะเดือด

เชเยงวมาเมงเดัเลยยครับค sure kind of hmm? like ุณ้าข้าผัดผัดมาม่าเย้ไหมหมล้วจ้ะวันนี้อยงไหมทํามาไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่าอากาศไม่ค่อยดีแต่ก็ลืมไปว่าเสา์นี้เป็นแบบเสาต้นเดือนนะจ้ะเงินเดือนออก Ini salah kok Merci merci beaucoup ça. Vous Il n'y a oh. pas beaucoup de monde. Ah, mais il oui, pleut. Il y a des coups. Il y a des Voilà, tout le monde. Merci beaucoup. Merci. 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 Au revoir. Au revoir.

สวัสดีคะจ้าเลียาจ้าเลียสัสดีแม่ทุกี่แม่ทุกที่ที่บ้านคุณวันนี้เป็นตลาดขอบคุณมากค่ะวันแคบุ๊คทุกท่านใช่ค่ะเป็นตาจะเลิกแล้วล่ะลมใส่ผ้ากันเปื้อนจะใส่ดีหรือเปล่าฮะมันเปื้อนหมดแล้วอ่ะใส่ดีหรือเปล่าดีเลยโมลิกซั้งยับเลยโมลิกซ์มั้ง แต่งตัวยังไงไม่เป็ไรหรอกจ้าคือเพิ่งจะมาใส่ผ้ากันเปื้อนนะจ้ะเมื่อเช้าลืมใส่บนตลาดใกล้เลิกแล้วเพิ่งจะนึกได้มันก็เลยเป็นสภาพแบบนี้นะจ๊ะว่าใส่ผ้ากันงคอก่อนนะคะก็เลยไม่อยากจะถอดออกถอดเท้าประมาณนี้นะจ๊ะไม่เป็นไรหรือมะคะไม่มีใครบ้าหรอกตำรวจไม่จับภาษี อ้าเวยจังที่ดี่พูดนะแล้วก็มีจดหนาน้อยนะคะจะให้ควกคุมตลาดที่เขียนว่าเย็นหมจะไม่มาขายของวันไหนจะกลับมาขายของวันไหนอะไรเนี่ยน้ำฝน ล่นใส่กระดาษจุดไมยน้อยจากโอชูม่ดงผู้คระนาษยังไม่เดินมาเลยเดี๋ยวเอาให้สิเชื่อชุ่มอมน้าแม่สะเตทูบียังกลงตีดพัวทำากนันเสมตัสอเิ้ดีโอยอะกสีเ่ปกสีเ่ัเลตนุนเ้ Để, cho biển, biển, <laughs> <Ở> chưa chơi chưa biết biển cũ chưa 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 chưa

par contre c'est pareil comme le monsieur, j'ai voilà. Je vais pouvoir grignoter sur le marché, manger quelque chose de chaud. Oh. Merci beaucoup à vous. Pouvez, vous une Merci beaucoup. J'arrive à moi, bienvenue. Après, je vais faire de l'hiver. Et deux poulets touris. Et deux poulets touris. Ah oui, il n'y a pas eu de la château. bien voilà.

Merci, merci. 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 Oui, moi, moi, ça A oui, bien. ça, voilà. à bientôt. Allez. Oui. vous pouvez juste vous décaler juste le temps qu'il passe vous oui. le véhicule oui. ah. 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 Tu, tu, tu C'est oh, bah, hein. gentil, ça. Hein. Ah, bah, je suis content d'être passé après mon oui. là.

พอดีแวะไปซื้อของในห้างนะจ๊ะพี่น้องจ๋าทีนี้ลืมลืมถอดผ้ากันเปื้อนออกเดินไปช้อปปิ้งมาจ่ายตังกลับเข้ามารถทีนี้เพิ่งจะไม่เห็นตัวเองในกล้องนี่ละจ้ะว่าตัวเองเนี่ยลืมถอดผ้ากันเปื้อนแทนมีแป้งติดอีกต่างหากนะถึงว่าทําไมสร่งมองยัยไหมจังพี่จ้ากลับมาถึงบ้านแล้วไปห้างเมื่อกี้ได้ไก่อกมาจ้ะไก่หมุน ไก่หมุนตัวนี้แล้วก็มีมันฝรั่งอบด้วยนะคะเท่าไหร่6ยูโร250บาทจ้ะคุ้มมากเลยกาดเขียวหอนะจ้ะนึ่งแล้วก็หอยหอยหวานสวยไหมนี่คืออาหารเช้าอาหารเที่ยงแล้วก็อาหารเย็นของยี่ยไหม่นะคะสวัสดีจ้าสวัสดีครับรับประทานอาหารด้วยกันจ้ะไก่ร้อนๆนะนะนาเมื่อกี้ข้ากับเม่ลูกไก่มันร้อนๆนี่ ไก่แล้วร้อนนี่ซื้อมาจากห้างไม่เอาค่ะไม่เอาสวัสดีค่ะท่านผู้ชมไมเอาค่ะร้อนอันนี้ก็ร้อนนะลูกนะในนั้นมันฝรั่งไม่เค้นไอ่ลูกนะในนั้ัังไม่เข้าเจียวปลาร้ก็แต่เมื่อคืนจะเจีปลาไอ้ถือเอาไปอุ่นในไมโครเวฟได้ยังไห้จ๊ะเชน่อยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ Non, tu vois, bah, ça, aime ça. bien la, la cuisse et moi je préfère le blanc. Tu mmh. Oui. On double, bonjour, Allez loupe, loupe. Oui. que Ah, pas. Ah. pas. วันนี้ยัยไหมดีใจมากๆนะจ๊ะที่วันนี้นางอยากล้างเท้าให้ยัยไหมนะจ๊ะล้างใจเสร็จแล้วได้มนาะเท้ามนาะโทษนะคะพี่น้องจ๋าที่ยัยไหมถ่ายเห็นเท้านะคะ,ะไม่ต้องพี่ก็ัด<ะ>้ ขอบคุณมากนะลูกนะอีเมยห้องไห้เด็ดเป็นไรไม่ต้องัวเจ็บอันนี้สำหรับอะไรคะลูกแบบเอาเชื่อออกมิ้นท์นอนนี่คือหนูทดลองของอีลานะคะนี่นางซื้อมาเยอะเลยจ้าสารพัดกลิ่นสารพัดรสชาติ Hey, ouais. avec tes mains, mm -hmm. le plus dangereux c'est le plus amusant.